รถกูเฮียรถกูเฮีย
เอา เฮ้ยบัดนี้มา
แจ้งตำรวจรถกูเฮีย
เป็นยังไง
มึงเอารถกูไปหยัง
ไปซื้อเบียร์ครับ
มึงบอกกูตอนไหน
ข้อยก็บอกเลย
แจ้งตำรวจเลยแจ้งตำรวจจับเลย
กำลังมา กำลังมา
เจอกูแน่
นี่สามมาคืนเลยเด้อนี่
บ่ รถคันแรกของกูเลย กูซื้อคันแรกเลย
เออ
ถ้าว่ายืมบ่ได้เทื่อหน้าก็บ่ยืมเลย
แจ้งตำรวจ แจ้งตำรวจเลย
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 เดี๋ยวกำลังมา กำลังมา
โอ้ ฮ้อนแท้ไอ้ตุ้น
ฮ้อนตั๊ว
โอ้ย
แดดปานนี้
ถามนะจ้า บ้านพี่ประธานอยู่ไสจ้ะ บ้านพี่ประธานอยู่ไส ไปทางไหนจ้ะ
บ้านอ้ายประธานไปทางไหน
ทางพุ้น เอาขาตั้ง ขาตั้งขึ้น
บ่อ้าย ข้อยว่าเอาลงดีกว่านะ
เออ เอาขาตั้งลง
เอาขาตั้งลงดีกว่า
อยู่ไส
ขึ้นวะ กูว่าขึ้น
ขึ้นเหรอ เอาขึ้นก่อน เอาขึ้นดีกว่า แล้วยังสิบ่
เอาลง เอาลงเลยจังสิบอกว่าทางใด
เอาลงครับ
โอ้ย อ้าย เอาขึ้นหรือเอาลงเดี๋ยวนี้จ้ะ
มา ไปเอากูลงนะ ว้า